เปิดกราฟมาคู่เทรดเยอะจังเลือกอย่างไรดี คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมต้องWarunyuuนะครับ ชีวิตดีๆสร้างได้ด้วยการเทรด ผมเป็นนักเทรด นักลงทุน และก็ผู้ให้ความรู้ทางด้านเทคนิคเกี่ยวกับการเทรดนะครับคำถามนะครับที่เราได้เจอกันมาบ่อยๆเลยนั่นก็คือเฮ้ยในการเทรดเนี่ยไม่ว่าจะเทรด forex เทรดทองคำเทรดน้ำมันทำไมมันมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเทรดเยอะจังเลย แล้วฉันน่าจะเทรดอะไรดี ทีนี้ครับสิ่งแรกครับ ถ้าเกิดใครกำลังมีคำถามเรื่องนี้อยู่ฟังคลิปนี้ไว้ให้ดีๆครับ สิ่งแรกครับ เวลาคุณกำลังเริ่มต้นที่จะเทรด คุณจะต้องเลือกโฟกัสผลิตภัณฑ์ให้ได้สำหรับผมนะครับคำว่าตลาด ซี เอฟ ดี นะครับที่เราเทรดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็น forex ทองคำน้ำมัน Index นะครับหรือว่าคริปโต Bitcoin เนี่ยที่เราเทรดกันแบบทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ยที่เป็นตลาด future นะครับทุกคนครับจะต้องเลือกให้ได้ก่อนว่าจะเทรดอะไร จะเทรด forex ก็เอา forex ก่อนตอนแรก จะเทรดทองคำก็เอาทองคำจะเทรดน้ำมันก็เอาน้ำมัน แล้วทีนี้หลายคนก็จะถามว่าแล้วพี่จะเลือกยังไงอ่ะจงเลือกจากคนที่เขาสอนเรา อย่างแรกนะถ้าเกิดทุกคนนะครับมีอาจารย์ในการสอนเทรดนะครับหรือว่ามีคนที่คุณกำลังไปติดตามเขาอยู่เนี่ยจงเลือกตามนั้นแล้วก็ทำตามเขาไปก่อน แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอาจารย์ คุณไม่มี mentor นะครับคุณไม่มีผู้ชี้แนะผู้ชี้นำนะครับคุณสามารถนำทางตัวเองได้ เวลาที่พี่ๆนักเรียนที่ที่มาเรียนกับผมเนี่ยเวลาเขามาปรึกษาเรื่องนี้ผมจะบอกว่าเนี่ยพี่ๆทุกคนโฟกัสก่อน สาม ผลิตภัณฑ์แรกจะอะไรก็ได้ แต่ไอ้สามตัวนี้ครับให้โฟกัสเป็นระยะเวลานะครับสองสัปดาห์เป็นการโฟกัสเทรดเฉพาะ สาม ผลิตภัณฑ์นี้ เพราะฉะนั้นครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครยังโฟกัสไม่ได้ ให้เลือกมา สาม ตัวนะครับได้หมดเลย ส่วนตัวอื่นๆ ถ้าคุณจะไปวางแผน คุณเชิญไปวางแผนได้เลย แต่แค่ว่าวางแผนตอนเช้า แล้วก็ก็มาดูตอนเย็นนะครับว่ามันไปในทางทิศทางที่คุณกำลังดูอยู่ไหม แล้วทุกๆ สัปดาห์ทุกๆ สอง สัปดาห์เนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนตัวโฟกัสก็ได้โอเคไหมครับ แต่อย่างน้อยครับผมอยากให้ทุกคนโฟกัสให้ได้สัก หนึ่ง สัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์เพื่อให้รู้ว่าพฤติกรรมในการวิ่งเนี่ยของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไร คุณจะสามารถศึกษาแต่ละ pattern ในการเทรดของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นการโฟกัสคือความจำเป็นมากๆในการเทรด ถ้าเกิดคุณโฟกัสไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นหายนะของคุณเช่นเดียวกัน ทีนี้ครับ หน้าที่ของพี่ๆทุกคนละ ที่จะเลือกมาว่าวันนี้เราจะเลือกโฟกัสอะไรบ้าง ไหนลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ ใต้คอมเมนต์นี้ สาม ผลิตภัณฑ์ที่คุณกำลังเลือกมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆทุกคนนะครับ เลือกได้แล้วคอมเมนต์มาได้เลย โอเคนะ ใต้นี้เดี๋ยวต้องจะมาอ่านนะครับ ถ้าพี่ๆทุกคนนะครับชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากเพิ่มเติมนะครับ อยากให้ผมมาพูดเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ